ขนมจีนน้ำยาไก่ใส่ตีน น้ำยากะทิข้นๆ เนื้อฉ่ำๆ กะทิเน้นๆ พริกแกงใต้คือแซ่บมาก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ต้มตีนไก่ให้นุ่มเปื่อยตามชอบก่อนนะคะ เสร็จแล้วใช้ไฟปานกลางต้มอกไก่จนสุกดี แล้วก็นำอกไก่มาปั่นพร้อมกระชายให้ละเอียด จากนั้นตั้งกระทะเพื่อเริ่มทำน้ำยากัน เริ่มจากใส่กะปิลงไปปิ้งบนกระทะนะคะ ปิ้งให้พอหอม นำน้ำกะทิบางส่วนลงไปต้มจนเริ่มเดือด ลดไฟลงปานกลางแล้วก็เคี่ยวให้พอแตกมันค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดให้เข้ากันนะคะ ถ้าแห้งไปก็ค่อยๆเติมน้ำกะทิได้นะคะ หลังจากกะทิเข้ากันดีแล้วก็แตกมันสวยนะคะ ให้ใส่เนื้ออกไก่และกระชายที่ปั่นไว้ลงไป หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ผัดเรื่อยๆจนเริ่มแห้งค่ะ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นหม้อหรือใช้กระทะใบเดิมก็ได้นะคะ เติมกะทิทั้งหมดที่เหลืออยู่ลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า เคี่ยวให้พอเข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็เกลือลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พอเดือดก็ชิมรสตามชอบได้เลย หลังจากนั้นก็ใส่ตีนไก่และเลือดไก่ลงไป รอจนเดือดอีกครั้งก็นำลงจากเตาได้เลยจ้า ใครไม่ชอบข้นเท่านี้สามารถเติมน้ำเปล่าหรือว่าลดปริมาณอกไก่ได้นะคะ ราดลงบนขนมจีนที่เตรียมไว้ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ